เปิดโฉมหน้า เอิงพิศุทธินี ลูกสาวของ สรพงษ์ชาตรี ที่เกิดจากภรรยาคนแรก เป็นอีกคนที่วงการบันเทิงไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับพระเอกชื่อดังในตำนานอย่าง เอกกรีพงษ์เทียมเสวต หรือชื่อในการการแสดงอย่าง สรพงษ์ชาตรี เป็นนักแสดงชายศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ชื่อ สรพงษ์ชาตรี ที่ใช้ในการแสดงผู้ตั้งให้คือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนุสรณ์มงคลการ และหม่อมอุบลยุคลณอยุธยาโดยคำว่าสอนมาจากอนุสรณ์มงคลการ พงมาจากสุรพงษ์โปร่งมณีผู้พามาฝากตัวกับหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม และชาตรีมาจากชาตรีเฉลิม สรพงษ์ชาตรีได้รับบทพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องที่สี่คือเรื่องมันมากับความมืด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผลงานกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม จากนั้นได้รับบทในภาพยนตร์ของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมแทบทุกเรื่องทั้งบทพระเอกพระรอง และเป็นผู้ช่วยผู้กำกับในบางครั้ง มีผลงานแสดงกว่า ห้าร้อย เรื่องได้รางวัลตุ๊กตาทองครั้งแรกจากเรื่อง ชีวิตบัดซบและสัตว์มนุษย์สองปีติดต่อกันและมีชื่อเสียงในต่างประเทศจากเรื่องแผลเก่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ กำกับโดยเชิดทรงศรีนับว่าประสบความสำเร็จสูงสุด และวันนี้ราจะพาทุกท่านมาเปิดโฉมหน้า เอิงพิศุทธินี ลูกสาวคนที่สองของ สรพงษ์ชาตรี ที่เกิดโดยภรรยาคนแรกอย่าง แอดพิมพ์จันใจวงศ์ งานนี้เธอนั้นจะสวยตามรอยแม่ขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ